รวบโจรลักทรัพย์สินชาวบ้านและสายไฟสถานีโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินระบบดิจิทัล สถานีโป่งน้ำร้อน ซึ่งทำให้จอมืดในเขตพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนและมะขาม รวมไปถึงพื้นที่อำเภอใกล้เคียง หลังก่อเหตุต่อเนื่องถึง 2 ครั้ง เมื่อเวลา 10:30 น.ของ 20 มีนาคม 2568 นายชำนาญศิริกายะ หัวหน้าสถานีเครื่องส่งโทรทัศน์จังหวัดตราดได้รับแจ้งจากสถานีตำรวจภูธรโป่งน้ำร้อนนำโดยพันตำรวจเอกเสถียรเหล่าเกิ้มหุงผู้กำกับการสภ.โป่งน้ำร้อนว่าได้ทำการจับกุมคนร้ายคดีลักทรัพย์ที่ลักสายไฟฟ้าไปจากสถานีโครงข่ายทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินโป่งน้ำร้อนที่ทางสถานีนั้นได้มีการแจ้งความกับสภ.โป่งน้ำร้อนไว้เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2568 และ 18 มีนาคม 2568 ภายหลังจากโจรแก๊งนี้ได้มีการตระเวนลักทรัพย์ทั้งรถจักรยานยนต์ชาวบ้านหลายคันในพื้นที่ โดยผู้ใหญ่บ้านและชุดชรบ.บูรณาการกับเจ้าหน้าที่จากอำเภอโป่งน้ำร้อนจากสภ.โป่งน้ำร้อนและสามารถรวบแกนนำพบว่ามีหมายจับหลายหมายทีเดียวครับ สำหรับเหตุการณ์ที่นำมาสู่การจับกุมดังกล่าวนั้นสืบเนื่องจากผู้ใหญ่รัฐอรุณทวีผล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 บ้านเขาหอมตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนั้นได้รับแจ้งจากนายอำเภอโป่งน้ำร้อนและเจ้าหน้าที่ปกครอง และสภ.โป่งน้ำร้อนและชุดสืบสวนว่าในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนนั้นมีการลักทรัพย์และมีประชาชนโดนลักขโมยจักรยานยนต์ถึง2คันในคืนเดียวจึงมีการจัดชุดชรบ.ออกลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบจนมาถึงที่เกิดเหตุเป็นบ้านร้างห่างจากหมู่บ้านพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยจึงทำการแสดงตัวเข้าตรวจค้นคนร้ายพอเห็นเจ้าหน้าที่คนร้ายพยายามจะหลบหนีเจ้าหน้าที่ชุดชรบจึงยิงสกัดไป1นัดกระสุนโดนที่ข้อขาขวาได้รับบาดเจ็บทางชุดชรบก็ได้มีการประสานไปยังหน่วยกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานในเขตพื้นที่และเจ้าหน้าที่จากสภ.โป่งน้ำร้อนเข้าทำการตรวจสอบนำโดยท่านร้อยตำรวจเอกชยนันท์เหมาะวิสินร้อยเวรสภ.โป่งน้ำร้อนและชุดสืบสวน โดยทราบชื่อคนเจ็บในเวลาต่อมาคือนายเมธไม่ทราบนามสกุลอายุ34ปีส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อนายแชทอายุ35ปีทั้งคู่เป็นชาวกัมพูชา ภายหลังจากการเข้าตรวจค้นดังกล่าวพบรถจักรยานยนต์จำนวน2คันอุปกรณ์การขโมยรถพวงกุญแจรถจักรยานยนต์เป็นจำนวนมาก และพบปลอกสายไฟฟ้าชั้นนอกและชั้นในยี่ห้อยาซากิขนาด150สแควร์มิลถูกปลอกเปลือกไว้โดยมีการวัดความยาวได้ 23.8 เมตรซึ่งเป็นสายไฟฟ้าขนาดและยี่ห้อเดียวกันกับสถานีโครงข่ายทีวีดิจิทัลภาคพื้นดินสถานีโป่งน้ำร้อนที่ถูกลักไป ตรวจสอบประวัติพบนายเมธเป็นหัวหน้าแก๊งโจรเขมรมานานหลายปีที่เข้ามาก่อเหตุโจรกรรมรถจักรยานยนต์ในพื้นที่และสายไฟฟ้ารวมไปถึงทรัพย์สินอื่นๆสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านตามแนวชายแดนจันทบุรีจนมีหมายจับจำนวนมากดังกล่าว อย่างไรก็ตามเหตุการณ์โจรกรรมสายไฟฟ้าสถานีโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดิน ระบบดิจิทัลสถานีโป่งน้ำร้อน ในครั้งนี้นั้นไม่เพียงแต่เป็นอาชญากรรมที่สร้างความเสียหายกับทางเศรษฐกิจ แต่ยังส่งผลกระทบต่อการเข้าถึงข่าวสารของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง พบเห็นเหตุ แจ้งเบาะแส การกระทำความผิด เพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรรมในชุมชน แจ้งได้ที่สถานีตำรวจภูธรใกล้บ้าน และฝ่ายปกครองในท้องที่